ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Elements of Love นะครับ เราจะมาดูการสำหรับชาวธาตุลมนะ ดวงในเรื่องของความรักของคุณในเดือนกรกฎาคมนะครับ ในเดือนหน้าเนี่ย มันมีโอกาสหรือมันมีแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้ง สาม status เลยในส่วนของคนโสด คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมอสขออนุญาตเริ่มจากคนโสดก่อน ในเดือนกรกฎาคมหรือเดือนหน้านี้ดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง โอ้ Page of Swords Ten of Pentacles อืม ถ้าในเรื่องของคู่อ่ะ ถ้าในเรื่องของคู่อ่ะ ก็ มันเหมือน มันเหมือนคุณ คุณตีเขากลับเหมือนกันนะ หมายถึงว่า พอมันเหมือนจะมีใครเข้ามา ก็จะโดนคุณดีดออกไป ถ้าแบบ ถ้าคุณรู้สึกไม่ get feel คุณรู้สึกไม่จอย คุณรู้สึกไม่โอเคอ่ะ มันกลายเป็นว่าแบบ ถามว่าอยากมีไหมก็ดูอยากมีอ่ะ แต่พอเขาเข้ามาจริงๆก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย ด้วย energy ของคนธาตุลม แปรปรวน แปรปรวนเก่ง เปลี่ยน เปลี่ยนอารมณ์ อารมณ์เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว ขอมาส่องเพิ่มนิดนึง Page of Pentacles The Star คือ คือเหมือนกับพอช่วงที่แบบเฮ้ยมันอินอะมันมีความรู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะมีใครสักคนน่ะ โอ้โห ก็อยากจะมีเลย อยากจะแบบเขาเรียกว่าอยากจะมีใครสักคนมันอินมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่สักพักหนึ่งปุ๊บ อยากอยู่คนเดียว ก็ก็ดีดเขาไม่คุย ไม่ตอบแชท ไม่สนใจ ไม่แคร์ ไม่อะไรอีกต่อไป ตัดออกไปเลยออกจากวงโคจร ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน แล้วเดี๋ยวพออยู่ดีๆ นึกอยากจะแบบ เฮ้ย เฮ้ยเหงาแล้วตอนนี้ อ่ะ ก็วนกลับมาใหม่ อยากจะมีแฟน นู่นนี่นั่น อยากจะคุย อยากจะอะไรเนี่ย คือมันเหมือนมันเป็น มันเป็น energy ของลมที่ ปรวนแปร แปรปรวนไป แปรปรวนมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า เออ มันมี มันมีพลังงานของการแบบ เอ้ย ก็ดูอยากมีนะ ก็มีคนเข้ามาบ้างนะ ไม่ ไม่แน่ใจว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว บางคนอาจจะรู้ตัวและเป็นคนดีดเขาออกไปเองก็ตาม หรือบางคนไม่รู้ตัว ก็คือดีดเขาออกไปไม่รู้ตัว อาจจะเป็นการ response น่ะ อาจจะเป็นการตอบสนองหรือการกระทำของเราที่ทำให้เขารู้สึกแบบ เฮ้ย เขาไม่น่าจะสนใจเราเลยอะ หรือแบบ เฮ้ย เราไม่น่าจะมีโอกาส หรือไม่น่าจะมีความหวังอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบ หืม ออกไปดีกว่า ทั้งๆที่ บางทีคุณน่ะอาจจะยังไม่ได้แบบทำอะไรด้วยซ้ำ แต่ด้วย character ด้วย ด้วยการแสดงออกสีหน้าท่าทางหรืออะไรคือแบบ มาทำไม อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เออ มันเลยกลายเป็นว่าบางคนน่ะคุณดีดเขาออกไปโดยที่คุณน่ะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่มอสว่าคุณก็ happy อยู่นะ ด้วย ด้วยตัวคุณเอง ด้วยครอบครัว ด้วยเพื่อนฝูง ด้วยใดๆอ่ะ โห Seven of Wands The Empress เข้าใจเลยว่าทำไมถึงดีด คนอยากจะใช้คำว่าคู่ควรเลยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ worth อะไม่ worth it เขาไม่ได้คู่ควร หรือไม่ได้มีอะไรเหมาะสมกับคุณน่ะ คุณก็ดีดเขาออกไป มัน มันดูแบบคุณไม่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบรั้งเอาไว้ หรือแบบพยายามฝืน หรือจะต้องแบบฝืนคุยฝืนคบ เพื่อให้มันดูว่ามี มอสว่านะ ด้วย energy โดยรวมของคุณน่ะ คุณไม่ได้รู้สึกว่าการมีแฟนจะต้องเป็น point หลัก key หลัก หรือเป้าหมายสูงสุด หรือสิ่งที่แบบดีเลิศประเสริฐศรีที่สุดในชีวิตที่จะต้องมีหรือที่จะต้องทำ มันมองว่ามันเป็นเรื่องอื่น อันเนี้ยเป็นผลพลอยได้หรือเป็นแค่อีก part หนึ่งในชีวิตคุณเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าอยากมีแหละ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ตาย ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ได้รู้สึกอะไร อะไรอย่างเงี้ย เออ มันเลยกลายเป็นเนี้ย อืม มันก็คือเข้ามาออกไป เอ่อ เหมือนจะมีคนเข้ามา แต่คุณก็ไม่สนใจ อารมณ์ อารมณ์ประมาณเนี้ย อืม King of Wands Nine of Cups เพราะว่าดูคนที่คุณ คุณต้องการน่ะ คือน่าจะต้องเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตในระดับหนึ่งอะ คือแบบไม่ได้มาเล่นๆ คุณไม่ได้ต้องการคนที่จะแบบ เฮ้ย มาแบบมาคุยเล่นๆ แบบมาแบบ เป็น energy แบบ puppy love คุยๆไปงั้นแก้เหงา แต่คุณต้องการคนที่เขาแบบจริงจังอะ หาคู่ชีวิตหา partner แล้วก็ แล้วก็แบบค่อนข้างมั่นคงกับความรู้สึกของตัวเองอะ คือรู้ว่า เฮ้ย ฉันต้องการคู่ชีวิตนะ ฉันไม่ได้แบบต้องการแบบ one night stand หรือมามีความสัมพันธ์แบบเออไปเรื่อยไปเปื่อย โดยที่ไม่มีเป้าหมายหรือไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรในชีวิตอะ เออ มันเลยกลายเป็นว่าคุณก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันไม่ดีไม่ work อะ ก็ไม่สนใจ ไม่ ไม่ต้องไป ไป worry หรือไปโฟกัสอะกับคนอะไรพวกนั้นน่ะเนาะ เนี่ย balance abundance คุณต้องการแบบ เขาเรียกว่าต้องการชีวิตคู่ที่มัน balance แล้วก็ แล้วก็เรียบง่ายอ่ะ มัน มันไม่มีอะไรยุ่งยาก มันก็ดูว่าคุณก็คงไม่ชอบความวุ่นวายในเรื่องของความสัมพันธ์หรอก ถ้ามีมาแล้วแบบมาแบบมาวุ่นวาย มาเรื่องมาก มาเรื่องเยอะ มาทำให้ต้องนู่นต้องนี่อ่ะ มันมองว่าคุณก็แบบพร้อมจะดีดเขาออกเหมือนกันนะเนาะ ก็ อืม คุณดูต้องการความสัมพันธ์ที่มันแบบ balance ปกติ พอดีพอดีอ่ะ เออ ไม่ต้องดีเลิศ แค่พอดีสำหรับคุณอ่ะ มาว่าคุณก็ get ละ แค่นั้นพอ See the magic นะครับ Schedule yourself in อืม แล้วประเด็นคือคุณเป็นประเภทที่ happy ได้ด้วยตัวเองด้วยนะ เออ คือมีความสุขได้กับการใช้ชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่า ไม่จำเป็นที่จะต้อง schedule ใครเข้ามาในชีวิตอะ แค่คุณใช้ชีวิต ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ ไปคอนเสิร์ตศิลปินที่ชอบ ได้ support คนที่ดาราศิลปินที่ชอบ ได้ทำงานที่ชอบ ได้ซื้อของที่ชอบ ได้กินของที่ชอบ อะไรอย่างเงี้ย มันมองว่าคุณก็ happy แล้ว โดยที่แบบเฮ้ยมันไม่ต้องไปแบบไปพยายาม include หรือ recruit ใครเข้ามาในชีวิตด้วยซ้ำอะ อืม โสดสโมสร กระบองเพชร แล้วอยู่ทนด้วย ฉันไม่เห็นจะต้องมีใครเลย ฉันก็อยู่ด้วยตัวฉันเองได้ และโสดโสดแบบ happy ด้วยอะ นี่ไง เลยไม่แปลก คุณคนโสด คุณคนโสดธาตุลม มันเลยกลายเป็นแบบนี้แหละ คุณก็เลยยังโสดอยู่ แต่หมอนมองว่ามันก็โอเคนะกับการที่คุณแบบจุดความรู้สึกหรือ happy ได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ โอเค จบกันไปสำหรับเหล่าคนโสดธาตุลมเนาะ ทีนี้เดี๋ยวขอต่อนะครับ เดี๋ยวขอมาต่อในคนที่สถานภาพไม่ชัดเจนธาตุลมบ้าง เอ๊ะ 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 อ๋อ โอเค ถูกแล้ว ขอเวลาสับไพ่นิดนึง มอนไม่พอสคลิปนะ อยากให้แบบคลิปมันต่อเนื่องไปเลยนะครับ นี่นะ จะได้เห็นว่าสับไพ่นะ เรา เรา เราสับไพ่ใหม่ตลอดนะ โอเค ถัดมา เป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ สำหรับชาวธาตุลม เดือนหน้า ยังไง โอ้โห ไปกันใหญ่เลยทีนี้ The Magician Five of Wands ไปกันใหญ่เลย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหตุเหรอ เหตุมันน่าจะเกิดมาจากไอ้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแหละ เดือนหน้าเนี่ย โอ้โห ทะเลาะกันเยอะชัวร์ ทะเลาะกันเยอะชัวร์ แล้วดูคุณก็ไม่ใช่คนยอมคนด้วย ขอ ขอขยายออกมาเลยแล้วกัน อ่ะ Two of Cups Nine of Cups คือถามว่ารักไหมรัก รู้สึกดีไหม รู้สึกดี แต่ว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมมันจะถึงต้องแบบ ไม่ clarify ความสัมพันธ์ของเราสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือทำไมเราก็มั่นใจนะว่าเราชอบเธอ แล้วเราก็มั่นใจด้วยนะว่าเธอชอบเราอ่ะ แต่ทำไมมันถึงไม่มีอะไรบ่งบอก หรือมันไม่มี ไม่มีสถานะที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจได้ว่า เฮ้ย เขารักเราจริงๆนะ มันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกหรือการกระทำที่เขาทำให้อะ แต่มันไม่มีชื่อเรียก จะไปคนอื่นมาถามว่าคนคนนี้คือใครก็เราจะไปบอกว่าแฟนก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็คุยคุยกันอยู่นะ ใดๆ ก็โอเค เดือนหน้าก็แฮปปี้อ่ะ เดือนหน้าก็แบบความรู้สึกมันก็ยังดี มีเรื่องให้หวานฉ่ำ ชื่นชมสมอุราแหละ แต่ก็มีเรื่องให้ทะเลาะเหมือนกัน แล้วก็เป็นในลักษณะที่ก็ไม่ค่อยจะมีใครยอมใครด้วยนะ ประเด็นน่ะ แต่ละคนก็แบบ ก็ ก็พอตัวหนึ่งในตองอูเหมือนกัน เวลาเถียง เวลาทะเลาะ เวลามีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณและเขาก็ค่อนข้างแบบ มีอีโก้อยู่เหมือนกันนะ คือแบบ ก็ ก็ ก็ฉันก็มั่นใจว่าสิ่งนี้มันถูก ฉันมั่นใจว่าความคิดฉันถูก อะไรอย่างเงี้ย อย่ามาเถียงนะ อย่ามา อย่ามาแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ อย่ามาตีกลับ หรืออย่ามาป่วนในเรื่องของความเชื่อของฉัน หรือว่า เฮ้ย มันกลายเป็นแบบ รักกันดีตีกันตาย เออ รักกันดีตีกันตายอยู่นะ สำหรับคุณทั้งคู่ ดูอีกนิดนึง อ่าเนี่ย Four of Swords Death ความสัมพันธ์ก็จะยังไม่ชัดเจนอีกเหมือนเดิม แต่ เดือนหน้า เดือนหน้านี้เป็นจุด critical นะ in case ถ้าไปรอด ถ้าคุณและเขาไปรอด มันจะไปต่อ แต่ถามว่ามันจะชัดเจนไหม มันจะยังไม่ชัดเจน คือหมายถึงว่า ก็จะยังเป็น status คลุมเครือแหละ แต่คุณและเขาจะยังไม่เลิกกัน ไม่เลิกคุย แต่ถ้าไปไม่รอด คือเลิกคุยกันเลยเดือนหน้า ให้มันจบ ให้มันสุดที่เดือนหน้า เพราะฉะนั้นนะมอสมองว่าเดือนหน้าเป็นจุดที่คุณน่าจะต้องสังเกตละ ในเรื่องของความสัมพันธ์ว่ามันจะยังไง อาจจะมีโอกาสที่อาจจะมีโอกาสที่ได้สถานะก็ได้ แต่ค่อนข้างน้อย มอสมองว่านะ มันจะยังไปเรื่อยๆ in case ในกรณีที่ยังไปต่อ แต่ถ้าไปต่อไม่ได้ จบ จบที่เดือนหน้า เดี๋ยวลองสังเกตดูแล้วกัน โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนไพ่หงายหน้ามาเหรอ อ๋อไม่ ดูผิด จ้ะ Justice the Star เคลียร์เลย เคลียร์เลย ต่อคือต่อ จบคือจบ ที่เดือนหน้า ความจริง เจนจัดชัดจริงเลย ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะครับ ก็ แต่เท่าที่มองอ่ะ ก็ยังดูมีโอกาสไปต่อสำหรับหลายๆคู่ อ่า อย่างนี้ดีกว่า สำหรับหลายๆคู่ แต่อีกหลายๆคู่ <laughs> ก็มีสิทธิ์ที่จะจบที่เดือนหน้าเหมือนกัน อ่ะ ลอง ลองดูแล้วกันว่าจะยังไงต่อนะ Self love Self exploration ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปต่อหรือคุณเลือกที่จะหยุด แค่นั้นอย่าลืมที่จะรักตัวเองไพ่ขึ้นมา support ก่อนเลยนะ อย่าลืมเลือกที่จะรักตัวเอง แคร์ตัวเอง อันดับแรกอะเราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนก่อนที่จะไปรักคนอื่นได้อะถ้าตัวเราเองยังเรายังไม่รักเรายังไม่ดูแลเรายังไม่ใส่ใจอะ แล้วเราจะไปดูแลใครคนอื่นได้อะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติต้องจบแล้วมันเสียใจก็ ตระหนัก รับรู้ว่าตัวเองเสียใจ ค่อยๆฮีลไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้คืนเดียวฉันต้องหายผมไม่ไม่มีใครทำได้หรอก นึกออกไหมคือหู อกหักอะ มันไม่มีใครที่จะแบบพรุบได้ในคืนเดียวหรอกแต่ว่า อย่าอย่าจมอย่าเศร้าเกินไปจนทำร้ายตัวเองหรือไม่รักตัวเองอะ ค่อยๆเศร้าได้แต่ก็ค่อยๆเยียวยาตัวเองแล้วอย่าลืมว่าตัวเองต้องมาก่อนเทคความสำคัญของตัวเองเป็นที่หนึ่งอย่าลืมนะ แต่ถ้าไปต่อก็โอเค อืม Detox your life และ และ the money flow in และอะไรที่ไม่ดีก็เอามันออกไปจากชีวิต อืม ก็ลองดู อะไรที่มันไม่ดีอะตัดมันออกไป อยู่ไปก็ อยู่ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะมันมีความรู้สึกว่า เราเอาแต่เรื่องดีๆ คนดีๆเอาไว้ดีกว่า เพราะฉะนั้นน่ะลองลองสังเกตดูแล้วกันว่า จะเลือกเส้นทางไหน เพราะว่าดวงก็เป็นแค่ guideline เป็นแนวทางเนาะ แต่สุดท้ายแล้วคุณเป็นคนเลือกเส้นทางอะ คุณจะเลือกทางไหน อันเนี้ยก็ มันแล้วแต่เหตุปัจจัยแล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนด้วยแหละ โสดสโมสรฟ้าหลังฝน ถ้าสมมุติว่าต้องจบจริงๆ Welcome to ความโสด Welcome to enjoy your life ฟ้าหลังฝน ความโสดไม่ได้น่ากลัว ถ้าสมมุติว่าต้องจบนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันต้องจบจริงๆนะ ก็เขาเรียกว่าเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรดีๆรออยู่อะ เราทิ้งอะไรแย่ๆไว้อะ สุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องได้อะไรดีๆคืนมา มัน มันเทคเท่ากับ เขาเรียกว่ายังไงอะ ให้เท่ากับรับ อืม เราเสียอะไรไปอะ สุดท้ายเราก็ต้องได้รับอะไรดีๆกลับมาเหมือนกันเนาะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องกังวล หรือไม่ต้องเสียใจไป โอ้โฮ แบบกลัวใหญ่แล้วบอกเดือนหน้าถ้า ถ้ารอดก็รอดจบก็จบ โอ๊ย ฉันไม่อยากจบ ใจเย็นๆ รอ รอดูสถานการณ์ของ แต่ละคู่ก่อนเนาะ เพราะว่าแต่ละคู่อ่ะก็ไม่เหมือนกันอีกไง ประเด็นเนอะ เออ มันมี มันมีสถานการณ์หรือมันมีเหตุการณ์ support ที่มันอ่ะ มันก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ โอเค ก็จบกันไปสำหรับคน status ไม่ชัดเจน อ๋อ นี่ไง ถัดไปขอมาต่อกันที่คนที่มีคู่แล้ว มีแฟนแล้วนะ มาดูกันสิธาตุลมแล้วใช่ไหมโอเค แต่ก็โอเคนะ จะได้รู้ไงว่า เฮ้ย สรุปมัน <tsk> มันไปรอดไม่รอด มันยังไงอ่ะ เพราะว่าเข้าใจเลยนะกับความอึดอัดกับการอยู่ในสถานะที่มันไม่มีอ่ะ ไม่มีสถานะ ไม่รู้ว่าเราคือใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ โอ๊ย บางทีมันพูดได้ไม่เต็มปาก มันทำอะไรได้ไม่เต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค มา สำหรับชาวธาตุลมที่มีแฟนอยู่แล้ว เดือนหน้า ยังไงบ้าง โอ้โห Seven of Wands Wheel of Fortune อะ สำหรับชาวธาตุลมเดือนหน้า คนที่มีแฟนอยู่แล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ มันจะมีเรื่องทะเลาะเลยแหละ แต่หมอนมองว่ามันก็เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันน่ะ ขอขยายขึ้นมาอีกสักหน่อยนะ อืม Ace of Swords Five of Pentacles มันก็เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เป็นการ เขาเรียกว่ามองเห็นในเรื่องข้อเสียนะครับ แล้วก็เป็นการกระชับ มอนมองว่ามันเป็นการกระชับความสัมพันธ์นะ คือบางทีอะด้วยเวลา ถ้ามันไม่มาก เราอาจจะมองเห็นแค่ในเรื่องของอะไรที่มันฉาบฉวย เปลือกนอก อะไรที่มันแบบ เอ้ย มันอาจจะดูดี มันอาจจะแบบไม่ได้แบบเป็นตัวตนจริงๆ หรือเป็นอะไรที่แท้จริงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนะมันมีความรู้สึกว่า เอ้า ในเมื่อ ในเมื่อ อยู่กันมาขนาดนี้แล้ว แล้วถ้าตกลงปรงใจว่า เฮ้ย จะต้องเป็นคนคนนี้แหละ คนคนนี้คือคนสุดท้าย คนคนนี้คือคนที่ฉันจะอยู่ด้วยอะ มันก็ มันก็ต้องเป็นคนนี้แล้วไหมอะ มันก็ต้องรู้แล้วแหละว่า แล้วคุณจะยังไง คุณเป็นคนยังไง มีข้อเสียอะไร มีอะไรที่เรามองไม่ตรงกัน มีอะไรที่เราแบบรู้สึกว่า เออ มันไม่ใช่อ่ะ มันก็ มันก็ถึงเวลา มันถึงเวลาที่จะต้องเห็นในเรื่องของข้อเสีย ถึงเวลาที่จะต้องทะเลาะ เพื่อที่จะได้มานั่งพูดคุย เพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้น ให้มันก้าวหน้าเพิ่มเติมไปอีกอะ มอสเลยมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่กับการที่จะแบบต้องมานั่งทะเลาะกันน่ะ เออ มันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยซ้ำ นี่ไง The Sun Three of Cups ทะเลาะกันเพื่อให้รักกันมากขึ้น ทะเลาะกันเพื่อให้เห็นภาพกันมากขึ้น ทะเลาะกันเพื่อให้มีความสุขมากขึ้นในอนาคต ดีเลยอ่ะ เท่ากับว่ามันน่าจะเริ่มใกล้เข้าสู่เวลาที่ค่อนข้างสุกงอม พอสมควรแล้วนะสำหรับคุณอ่ะ คือหมายถึงว่าก็ เขาเรียกว่าไงดี ก็ค่อนข้างแบบน่าจะใช้ระยะเวลาด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ อะไรหลายๆอย่างมันคงจะต้องเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้น ตกลงกันให้ชัดขึ้น มีมาตรการที่มันเด็ดขาดขึ้นเนาะ The Chariot Ten of Pentacles เบ้ปากแหละ เบ้ปากมองบนก่อนหนึ่ง คือ หลังจากเนี้ย พอเริ่มทะเลาะกัน มีเรื่องต้องปรับความเข้าใจ มีเรื่องให้ได้เรียนรู้ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปมากกว่า การเป็นแฟนกันแล้วนะ อาจจะเป็นการตกลงอยู่ด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีก step หนึ่ง อาจจะทดลองอยู่ อาจจะหมั้น อาจจะแต่งงาน หรือใดๆอย่างเงี้ย เออ คือมันเริ่มละ มันเริ่มเข้าไปสู่ step ของความมั่นคงยิ่งขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนที่คุณและเขาจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเพิ่มเติม เอางี้ดีกว่า มันมองว่ามันเหมือนเป็นด่านอะ เออ เป็นด่านเคราะห์ด่านหนึ่ง เป็นบอสตัวหนึ่งที่ทำให้คุณและเขาต้องไปประสบพบเจอ ได้ต่อสู้ ได้พูดคุย ได้ทะเลาะ ได้ตกลง ได้ทำความเข้าใจ และได้พัฒนา ได้อัพเวล นะครับ เพื่อนำไปสู่ step ที่มันถัดไปอ่ะ เออ เป็นการความแน่นแฟ้น เป็นสถานะที่มันชัดเจน ยิ่งขึ้นในระดับที่เป็นครอบครัวแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อวยพร ขอให้ผ่าน step ของเดือนหน้าไปได้อย่างดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วปลายทางอ่ะ ปลายทางมันค่อนข้างแบบรออยู่แล้วว่า happy อ่ะ Forgiveness new beginning เนี่ยเห็นไหม มันมีโอกาสที่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่อ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เตรียมตัว เตรียมใจให้ดี ถ้าสมมุติว่าตกลงกันได้ เคลียร์กันได้นะครับ อย่างที่บอกอะว่าเป็น เป็น เป็นเหมือนบอสตัวหนึ่งเนาะ เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่คุณและเขาจะต้องเจอ แล้วก็มีโอกาสที่จะขยับ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบไปสู่ระบบครอบครัวละ ทีเนี้ยก็เป็นแฟนแล้วล่ะ ก็นั่นแหละมั่นแต่งงานอยู่ด้วยกันหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อิจฉา ไม่ใช่หรอก แล้วก็เนี่ยอย่าลืมนะ มันทะเลาะกันแล้วอะ ให้อภัยกันด้วย เข้าใจ คือเหมือนกับว่าก็มองในทุกๆด้าน มองในทุกๆมุมอะ อย่าลืมเอาตัวเองไปอยู่ใน position เขาด้วย จะได้ทำความเข้าใจว่า อ๋อ เขายืนตรงนั้นน่ะ เขามองเห็น มองเห็นเรื่องเรื่องนี้ด้วยภาพนี้ เพราะการที่เรายืนอยู่ฝั่งเรา เขายืนอยู่ฝั่งเขา มันมองภาพไม่เห็นกันหรอก เหมือนเหรียญนะมีสองด้านอะเนาะ โอเค Shift your money mindset แล้วก็ trust your intuition อืม เชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นในกันและกันให้มันเยอะๆนะครับ แล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันนะ เพราะเชื่อว่าคุณและเขาจะสามารถข้ามผ่านไอ้อุปสรรคที่มันกำลังจะได้เจอเนี่ย ข้ามไปได้แหละ ไม่ต้องห่วงเนาะ เนี่ยเติบโตวนกลับมาเห็นไหม มีโอกาสที่จะเติบโตไปสู่เนี่ยแหละ ไปสู่ครอบครัวที่แท้จริงแล้วแหละสำหรับพวกคุณเนาะ แล้วสุดท้ายอ่ะ ดีกันไม่เข้าใจทะเลาะแล้วเดี๋ยวมันก็วนกลับมาที่ดีกันอีกอยู่ดีอ่ะ ถ้าถ้ายังรักกันยังเลือกที่จะไม่ปล่อยมือ ถ้ายังเลือกที่จะมีกันและกันอยู่อ่ะหมอเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ นั่นแหละ ยังไงก็ยังจับมือด้วยกันอยู่นะครับ